ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ทันทีที่เฉินเซี่ยงดิ้นหลุดออกมาได้มังกรขนาดเล็กนับสิบก็แผดเสียงคำรามพร้อมไล่ตามอย่างบ้าคลั่งเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงขว้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าออกไปหลายก้อนก่อนจะกระตุ้นให้เกิดการระเบิดพลัง ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าระเบิดตัวอย่างรุนแรงฉูเป่าเฉิงถูกพลังระเบิดผลักออกมาพร้อมกับมังกรขนาดเล็กนับสิบและแล้วมันก็ค้นพบว่ามังกรขนาดเล็กเหลือเพียงร่างที่ไร้หัวปรากฏว่ามังกรของมันตกตายเสียอย่างนั้น ต้องทราบด้วยว่ามังกรเหล่านี้คือส่วนหนึ่งในความแข็งแกร่งของมันนั่นหมายความว่าการตกตายของมังกรเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อความแข็งแกร่งของมัน ชูเป่าเฉิงระเบิดโทสะคลั่งเพราะการตอบโต้ของเฉินเซี่ยงทำให้มันพบเจอกับความสูญเสียครั้งใหญ่ สิ้นเสียงคำรามของชูเป่าเฉิงจึงปรากฏสายอสุนีบาทฟาดผ่าทั่วพื้นที่ขุนเขาสามยอดขณะที่สภาพอากาศเกิดความแปรปรวนอย่างรุนแรง สายอสุนีบาทฟาดผ่าอย่างไม่รู้จบสภาพอากาศที่แปรปรวนก่อให้เกิดพายุกระโชกยามนี้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสภาวะคลุ้มคลั่ง เฉินเซี่ยงเร่งถอยห่างออกมาตั้งหลักจากนั้นจึงถ่ายถอนกระจกเทพ6วิธีออกมาจากดาบเทพ9ชั้นเพื่อใช้ป้องกันพลังสายอสุนีบาตแต่ในขณะนั้นชูเป่าเฉิงได้พุ่งตรงเข้ามาพร้อมควบแน่นพลังกำปั้นทั้งสองข้างเป็นเสียระมังกรขนาดใหญ่ ไปลงนรกซะ ชูเป่าเฉิงตวัดลั่นและเมื่ออำนาจพลังกำปั้นถูกปลดปล่อยก็ทำให้ขุนเขาทั้งลูกต้องสั่นคลอนในฉับพลัน แม้เฉินเซี่ยงจะมีกระจกเทพ6วิธีอยู่กับตัวแต่เขากำลังใช้ป้องกันอำนาจพลังสายอสุนีบาตจากเบื้องบนท้องฟ้าจึงไม่อาจใช้กระจกเทพ6วิธีตั้งรับและไม่มีเวลาหลีกหลบได้ทันการ ปราณพลังเสียระมังกรอัดกระแทกร่างเข้าอย่างจังเฉินเซี่ยงส่งเสียงร้องขณะที่ร่างของเขาลอยเคว้งไปเกือบสุดเขตแดน ชัดเจนว่าอำนาจพลังกำปั้นนั้นน่าพรั่นพรึงอย่างที่สุดหากเฉินเซี่ยงผสานหลอมรวมกับมังกรเพลิงสีชาติได้ไม่ทันบางทีร่างกายของเขาอาจต้องแตกสลายหรือไม่ก็ลอยตกในทะเลโคลนแห่งที่ราบเมือกโลหิตอย่างใดอย่างหนึ่ง เปิดตัวข่ายพลังสังหารอสุนีบาต เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพวิถีเปิดตัวข่ายพลังสังหารอสุนีบาตพลันปรากฏสายอสุนีบาตฟาดผ่าจากบนท้องฟ้าครั้นจึงยันกายลุกยืนอย่างทุลักทุเลแต่แล้วชูเป่าเฉิงได้พุ่งตัวพร้อมง้างกำปั้นมาแต่ไกล พลังกำปั้นเสียระมังกรอัดกระแทกกระจกเทพ6วิถีเข้าอย่างจังแต่แล้วกระจกเทพ6วิถีได้วาบแสงเจิดจ้าภายใต้คลื่นพลังที่ผันผวนอย่างบ้าคลั่งจากนั้นจึงปะทุอำนาจพลังสะท้อนกลับไปยังฉูเป่าเฉิงด้วยความรุนแรงมากขึ้นนับสิบเท่า แน่ละว่าฉูเป่าเฉิงไม่มีทางป้องกันอำนาจพลังสะท้อนที่กลับมาได้ บัดนี้มันถูกอำนาจพลังเสียนมังกรสุนิบาตของตนอัดกระแทกเข้าเต็มเป่าและด้วยการทบทวีความรุนแรงนับสิบเท่าก็ทำให้มันปลิดปลิวพร้อมกระอักเลือดออกมา กลายเป็นว่ามันถูกอำนาจพลังของตนเองย้อนกลับมาเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บเสียอย่างนั้น เมื่อมันครุ่นคิดถึงประเด็นนี้ดวงตาของมันจึงประตูแสงสีม่วงเข้มก่อนที่ร่างกายจะระเบิดพลังสายฟ้าคลั่งดุจดั่งเทพอัศนีพิโรธ อยากอาละวาดอย่างไรก็เชิญ เมื่อเห็นว่าฉูเป่าเฉิงไม่ได้มีอาการสาหัสเฉินเซี่ยงก็เบนเป้าไปที่อาชามังกรของมันแทน เขาพุ่งตรงเข้าหาอาชามังกรสีดำพร้อมกับปลดปล่อยผนึกประทับจากกระจกเทพ6วิธีก่อนจะย้ายร่างไปผนึกไว้ในวงมิตรจากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยพลังลำแสงทำลายแผ่นข่ายพลังของฉูเป่าเฉิงแล้วจึงเข้าสู่ห้วงมิติกระจกเทพควบคุมให้ทะยานออกไปยังทะเลโคลนอย่างรวดเร็ว ขณะที่ฉูเป่าเฉิงยังคงระเบิดพลังปราณสายฟ้าคลั่งออกมาเฉินเซี่ยงได้ดำเนินขั้นตอนทั้งหมดอย่างรวดเร็วและฉับพลันกว่าที่มันจะได้รับรู้และตอบสนองกระจกเทพ6วิธีของเฉินเซี่ยงก็ดำดิ่งลงสู่ชั้นโคลนตมไปเสียแล้ว เมื่อไม่อาจไล่ตามเฉินเซี่ยงมันก็ทำได้เพียงแหกปากตะโกนด้วยโทสะ เกือบไปแล้วแต่ในที่สุดข้าก็ปลอดภัย เฉินเซี่ยงเป่าปากอย่างโล่งอก ครั้งที่ฉูเป่าเฉิงถูกกระจกเทพ6วิธีสะท้อนพลังสวนกลับเฉินเซี่ยงเขาคิดว่ามันจะต้องบาดเจ็บหนักจนสิ้นสภาพต่อสู้แต่ในความเป็นจริงมันกลับมีพลังป้องกันและกายเนื้อที่กล้าแกร่งอย่างยิ่งทำให้เขาตัดสินใจหลบหนีทันทีที่มีจังหวะมิฉะนั้นเขาจะสูญเสียโอกาสที่ดีสุดไป เป็นอีกครั้งที่เฉินเซี่ยงทำให้เหอฟงหยวนรู้สึกประหลาดใจแม้ว่าเฉินเซี่ยงจะได้รับบาดเจ็บหนักหน่วงแต่เขาก็รอดพ้นเงื้อมมือเทพมังกรจักรพรรดิที่ทรงพลังมาได้จริงๆแน่ล่ะว่าสิ่งที่ทำให้นางรู้สึกประหลาดใจมากที่สุด ก็คือประเด็นที่ว่าฉูเป่าเฉิงได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่ เทพมังกรจักรพรรดิไม่เห็นน่ากลัวสักเท่าไหร่ หากข้าอยู่ในขอบเขตทัพภพเซียนระดับสูงสุดรับรองว่าข้าจะใช้พลังกำปั้นสอยมันให้ร่วง เฉินเซี่ยงแค่นเสียงฉุนเฉียวยามนี้เขากำลังนอนแผ่หลาด้วยอาการบาดเจ็บและอ่อนล้าอย่างไรก็ตามข้าจับอาชามังกรของมันมาแล้วและสิ่งนี้สมควรเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของมัน เหอฟงหยวนรู้ดีว่าอาชามังกรเป็นพาหนะชนะคู่บารมีของเทพมังกรจักรพรรดิมันไม่เพียงเหาะเหินได้อย่างรวดเร็วแต่ยังสามารถสื่อสัมผัสถึงตำแหน่งของมังกรได้ทว่ายามนี้อาชามังกรของฉูเป่าเฉิงถูกเฉินเซี่ยงจับตัวเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงคิดว่าตนเองได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วหากหลบหนีไปเปล่าๆย่อมถือว่าเสียเปรียบเพียงฝ่ายเดียว ดังนั้นเขาจึงต้องการสร้างความขมขื่นให้แก่ฝ่ายตรงข้ามเพื่อสอนให้มันรู้ว่าเฉินเซี่ยงผู้นี้ไม่ใช่บุคคลที่จะเคี้ยวได้ง่ายๆเห็นชัดว่าม้าตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดาไม่ช้าก็เร็วม้าตัวนี้จะต้องสยบแก่ข้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเดาได้เลยว่าไอ้ระยำนี้เป็นคนลงมือทำลายข่ายพลังเคลื่อนย้ายเช่นนั้นแล้วการกลับไปยังแม่น้ำชั้นบนจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมันคิดว่ามันจำเป็นต้องพึ่งมาอาชามังกรในการเดินทางแต่ยามนี้ข้าจับอาชามังกรของมันมาแล้ว เฉินเซี่ยงไม่สามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามก็เลยขโมยม้าของมันมาดื้อๆสิ่งนี้ทำให้เหอฟงหยวนถึงกับพูดอะไรไม่ออก เฉินเซี่ยงบอกให้คู่แฝดเหมยจิงปลดปล่อยอำนาจพลังมหาพิภพช่วยให้การฟื้นฟูและด้วยอาการบาดเจ็บอันหนักหน่วงจึงจำเป็นต้องระงับเขตแดนพลังกาลเวลาที่จัดตั้งให้ฟงเคอเอ๋อเสียก่อน บนยอดเขาแห่งหนึ่งหลู่หยุนฟงถึงกับพูดอะไรไม่ออกเพราะได้เห็นอาการสติแตกของชูเป่าเฉิง ร่างกายของชูเป่าเฉิงมีบาดแผลเด่นชัดซึ่งมันเป็นบาดแผลที่เกิดอำนาจพลังของมันเองแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้มันออกอาการสติแตกหักแต่เป็นเพราะอาชามังกรของมันถูกเฉินเซี่ยงขโมยไป ไอ้หนูโสโครก ชูเป่าเฉิงแบกก้อนหินขนาดมหึมาขึ้นแล้วจึงขว้างไปยังทะเลโคลนระยะไกลซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่กระจกเทพวิถีดำดิ่งลงไปปัดโถไว้เยยข้าเกลียดกระจกของมันอย่างที่สุด จนแล้วจนรอดเจ้าก็ปล่อยให้มันหลุดมือเฮ่ออหลู่หยุนฟงกล่าวพลางถอนหายใจเอาเถอะประเดี๋ยวข้าจะออกไปจัดการมันเองเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะนำม้าของเจ้ากลับมา เข้าใจแล้วจะให้ดีท่านต้องลากคอให้สารเลวนั่นกลับมาแบบเป็นข้าต้องการมอบความทุกข์ตรมให้แก่มัน ชูเป่าเฉิงกัดฟันกล่าวอย่างเจ็บแค้น เรื่องนี้ข้าไม่รับปากแต่จะพยายามก็แล้วกัน ว่าแล้วหลู่หยุนฟงก็ควบอาชามังกรทยานวงเวียนอยู่เหนือทะเลโคลนโลหิต ยามนี้หลู่หยุนฟงไม่มั่นใจว่าจะค้นหาเฉินเซี่ยงได้หรือไม่เนื่องจากชูเป่าเฉิงบอกว่ากระจกเทพหกวิถีดำลงไปในทะเลโคลน เป็นที่ทราบดีว่าภายในทะเลโคลนมีปีศาจฉลามโลหิตอาศัยอยู่ชุกชุมทำให้หลู่หยุนฟงไม่กล้าทะยานไปใกล้กับผิวโคลน ดูเหมือนการค้นหาครั้งนี้อาจจะต้องพึ่งพาโชคหลู่หยุนฟงกล่าวพร้อมกับใช้มือลูบหัวอาชามังกร ชูเป่าเฉิงไม่เพียงสูญเสียอาชามังกรเท่านั้นแต่มังกรนับสิบของมันถูกฆ่าตายด้วยผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าของเฉินเซี่ยงแม้ว่ามันมาจากดินแดนวิถีรังสรรค์แต่ก็ไม่เคยพบเจอใครที่บ้าบิ่นจนถึงขั้นนำผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ามาใช้ในการต่อสู้เช่นนี้ ยิ่งครุ่นคิดถึงการต่อสู้กับเฉินเซี่ยงมากเท่าไหร่จิตใจมันก็ยิ่งเจ็บแค้นมากขึ้นเท่านั้นแม้มันพยายามหยุดคิดเกี่ยวกับเฉินเซี่ยงแล้วก็ตามแต่บาดแผลที่ฝากไว้บนหน้าอกเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนกับมันถึงเรื่องที่เกิด ปัจจุบันกระจกเทพหกวิถีดำดิ่งสู่เบื้องลึกของทะเลโคลนแม้จะหลบหนีชูเป่าเฉิงออกมาได้แต่เฉินเซี่ยงรู้ดีว่าตนเองไม่ได้มีสถานการณ์ที่ปลอดภัยเสียทีเดียวเพราะฝูงปีศาจฉลามโลหิตอาจโผล่มาเล่นงานเขาได้ทุกเมื่อ ฉะนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจึงพยายามครุ่นคิดเกี่ยวกับวิธีรับมือกับปัญหาโดยเขาคิดว่าจะปรับเปลี่ยนกระจกเทพหกวิถีให้เป็นก้อนกลมที่มีหนามแหลมคมรอบด้านเช่นหอยเม่น ในยามนี้หลู่หยุนฟงควบคุมให้อาชามังกรทะยานวงเวียนอยู่บนท้องฟ้าเหนือตำแหน่งของกระจกเทพหกวิถีแม้เฉินเซี่ยงจะอยู่ใต้ทะเลโคลนแต่ก็ดูเหมือนอาชามังกรของหลู่หยุนฟงจะสามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าโจมตีจากด้านบนข้าจำเป็นต้องเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็จัดแจงปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ กระจกเทพหกวิถีเป็นก้อนกลมอันมีคมหนามนับไม่ถ้วนจากนั้นเขาก็ควบคุมให้มันกลิ้งตัวไปอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้เขากำลังสงสัยเกี่ยวกับแหล่งที่มาพลังปราณแห่งชีวิตของขุนเขาสามยอดแต่ยามนี้เขาฉุกคิดได้ว่าใต้ชั้นโคลนสมควรมีปราณพลังแห่งชีวิตหนาแน่นมิฉะนั้นจะไม่มีปีศาจฉลามโลหิตก่อกำเนิดเป็นจำนวนมาก ปีศาจฉลามโลหิตมีสัมผัสที่ว่องไวต่อพลังงานความร้อนและด้วยกระจกเทพ6วิธีที่ปรับแต่งจากศิลาเซียนวิธีรังสรรค์จึงดึงดูดความสนใจของฝูงปีศาจฉลามโลหิตได้อย่างรวดเร็ว ปีศาจฉลามโลหิตแหวกว่ายมาด้วยความเร็วสูงครั้นจึงอ้าปากกัดขย้ำกระจกเทพ6วิธีในรูปแบบก้อนกลมหนามแต่ด้วยความกล้าแกร่งของขวักหนามก็ทำให้ปากของปีศาจฉลามโลหิตถูกเสียบแทง ปีศาจฉลามโลหิตได้รับความเจ็บปวดจนออกอาการดิ้นพล่านครั้นจึงแหวกว่ายออกห่างกระจกเทพ6วิธีแน่นอนว่าปีศาจฉลามโลหิตตัวอื่นๆในฝูงไม่ได้โง่งม เมื่อเห็นว่าขวักหนามมีความแหลมคมและกล้าแกร่งพวกมันก็ไม่กล้าเข้าไปกัดขย้ำ วิธีการนี้ใช้ได้ผล เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นในยามนี้สถานการณ์ของเขามีความผ่อนคลายมากขึ้นจึงต้องการเร่งฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเพื่อให้ตนเองสามารถจัดตั้งเขตแดนพลังการเวลาสำหรับการเรียนรู้ยันตราวิธีรังสรรค์ระดับ3ของฟงเคอเอ๋อ ปัจจุบันปีศาจฉลามโลหิตไม่คิดจะต่อแยกจกเทพ6วิธีของเฉินเซี่ยงพวกมันต่างถอยห่างด้วยความหวั่นเกรงเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ควบคุมกระจกเทพ6วิธีให้ปลดปล่อยโซ่ตรวนผูกติดกับปลายหางของปีศาจฉลามโลหิต เมื่อปีศาจฉลามโลหิตพบว่ากระจกเทพ6วิธีปลดปล่อยบางอย่างผูกมัดปลายหางมันก็เกิดอาการตื่นตระหนกโดยพยายามว่ายหนีด้วยความเร็วสูง แน่นอนว่ากระจกเทพ6วิธีถูกปีศาจฉลามโลหิตตัวนั้นลากติดตามไปด้วยกัน อาชามังกรของลู่หยุนฟงค้นพบว่าเป้าหมายมีการเคลื่อนที่จึงทะยานติดตามตำแหน่งอยู่ด้านบนท้องฟ้า ทั้งที่ข้าปกปิดพลังมังกรไปแล้วแท้ๆแต่เทพมังกรจักรพรรดิก็ยังระบุตำแหน่งของข้าได้ตลอดเวลาเฉินเซี่ยงนึกสงสัยสื่อสัมผัสของอาชามังกรเป็นอย่างไรกันแน่ เฉินเซี่ยงเข้าไปยังห้องหินภายใต้กระจกเทพหกวิถีซึ่งมันเป็นสถานที่ผนึกตัวอาชามังกรทางด้านเหอฟงหยวนก็ได้ติดตามเข้ามาด้วย อาชามังกรตัวนี้มีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาแน่ใจนะว่าผนึกประทับของเจ้าสามารถจำกัดการเคลื่อนไหวของมันได้จริงๆเหอฟงหยวนกล่าวถามอย่างเป็นกังวลยามนี้นางอยู่ใกล้กับประตูหินโดยไม่กล้าเข้าไปใกล้เพราะหวั่นเกรงว่าอาชามังกรอาจคลุ้มคลั่งและเข้ามาทำร้ายนางนั่นเอง หากโยฉิงอยู่ด้วยกันกับพวกเราก็สมควรมีการค้นพบและสามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดเป่ยยู่ยู่ปรากฏตัวจากพระราชวังหยกเพื่อตรวจสอบอาชามังกร เป็นที่ทราบดีว่าสวีโยฉิงมีความเชี่ยวชาญในการลบล้างพันธสัญญารวมไปถึงวิธีการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ ดังนั้นเป่ยยู่ยู่จึงคิดว่าหากสวีโยฉิงอยู่ด้วยกันกับเฉินเซี่ยงก็สมควรตรวจสอบจิตวิญญาณของอาชามังกรได้ไม่ยาก เมื่อมองเห็นเป่ยยู่อยู่ปรักตัวขึ้นเหอฟงหยวนก็นึกสงสัยเกี่ยวกับความเป็นมาของเฉินเซี่ยงมากยิ่งขึ้นเพราะไม่เพียงมีฟงเคอเอ๋อและโอสถวิญญาณร่วมติดตามมาเท่านั้นแต่ยังมีหญิงสาวที่สุดแสนงดงามร่วมติดตามมาด้วยกัน ข้าต้องสยบอาชามังกรตัวนี้ให้จงได้ เฉินเซี่ยงยื่นมือแตะสัมผัสอาชามังกรยามนี้มันถูกผนึกประทับจึงไม่อาจเคลื่อนไหวใดๆได้ เมื่อครู่ข้าลองตรวจสอบดูแล้วอาชามังกรตัวนี้มีสายสัมพันธ์กับเจ้านายแน่นหนาข้ารู้วิธีทำลายสายสัมพันธ์เพียงวิธีเดียวเท่านั้นนั่นคือการสังหารเจ้านายของมัน เป่ยยู่ยู่ส่ายหัวช้าๆแน่นอนว่าโยฉิงมีวิธีการอื่นหากนางอยู่กับพวกเราก็คงจะดีไม่น้อย สมควรเป็นเช่นนั้นแต่ตอนนี้พวกเราไม่สามารถกลับไปหาโยฉิงได้เฉินเซี่ยงกล่าวพลางถอนหายใจ สิ่งที่ข้าพอจะทำได้ในตอนนี้มีเพียงการตรวจสอบความทรงจำของอาชามังกรตัวนี้เป่ยยู่ยู่กล่าว ไม่เลวทีเดียวเจ้าลองดูก่อนก็แล้วกันเผื่อพวกเราจะค้นพบวิธีกำจัดการติดตามของเทพมังกรจักรพรรดิเฉินเซี่ยงกล่าว สมควรไม่ใช่ปัญหาเพียงแต่ข้าจำเป็นต้องใช้เวลาเป่ยยู่ยู่พยักหน้ากล่าว จากนั้นเฉินเซี่ยงก็เดินออกจากห้องหินปล่อยให้เป่ยยู่ยู่เริ่มการตรวจสอบความทรงจำของอาชามังกร เจ้าอันธพาลน้อยเมื่อไหร่เจ้าจะส่งตัวข้ากลับไป เหอฟงหยวนกล่าวถามบอกตามตรงว่าข้าไม่ต้องการติดตามเจ้าไปสู่หายนะ ข้าสามารถส่งตัวเจ้าออกไปได้ทุกเมื่อเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มหรือจะให้ข้าส่งออกไปตอนนี้เลย อย่างไรกัน หากเจ้าส่งข้าออกไปตอนนี้ก็เท่ากับส่งข้าไปสู่ความตายเท่านั้นเหอฟงหยวนแค่นเสียงเล็กน้อยที่ข้ากำลังหมายถึงก็คือเมื่อไหร่เจ้าจะส่งข้ากลับไปที่อาณาจักรเทียนอ้าว แน่ใจแล้วหรือว่าเจ้าต้องการกลับไปที่นั่น เฉินเซี่ยงกล่าวถามก่อนจะกล่าวเสริมขึ้นว่าแล้วเจ้าจะเสียใจ ทำไมข้าต้องเสียใจด้วย เหอฟงหยวนกล่าวถามนางไม่เข้าใจในสิ่งที่เฉินเซี่ยงต้องการสื่อ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าจักรพรรดิเทียนอ้าวจะยอมถูกพ่อเจ้ากักบริเวณโดยไม่มีแผนการตอบโต้ เฉินเซี่ยงพลันหัวเราะบางทีตอนนี้เขาอาจเคลื่อนไหวแล้วก็ได้ใครจะรู้และเมื่อกลับไปถึงอาณาจักรเทียนอ้าวเจ้าอาจได้พบว่ากลุ่มอำนาจของพ่อเจ้าถูกกวาดล้างไปเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนเจ้ายังไม่รู้ว่าวังโอสถเทียนอ้าวที่ท่านพ่อข้าปกครองเต็มไปด้วยปรมาจารย์วิถีปรุงยามากฝีมือปรมาจารย์วิถีปรุงยาทุกคนล้วนได้รับการเคารพจากผู้อื่น ดังนั้นต่อให้โจเจิ้งหยางมีไพร่พลเป็นจำนวนมากเพียงใดแต่จะไม่มากไปกว่ากองกำลังท่านพ่อและปรมาจารย์วิถีปรุงยาคนอื่นๆเหอฟงหยวนกล่าวเย้ยหยันอย่างโจเจิ้งหยางเนี่ยนะจะกวาดล้างอิทธิพลของท่านพ่อข้า คือช่างน่าขันสิ้นดี หากโจเจิ้งหยางมีความสามารถขนาดนั้นมันจะไม่ปล่อยให้ลูกสาวตกอยู่ในมือข้าอย่างแน่นอน นางกล่าวเสริม เฉินเซี่ยงส่ายหัวเป็นเพราะโจเจิ้งหยางไม่คิดว่าเจ้าจะลงมือทำร้ายลูกสาวของเขาจริงๆเห็นชัดว่าเขาดูถูกเจ้ามาตลอด ดังนั้นเขาจึงเพิกเฉยในการกระทำของเจ้า เท่าที่ข้าได้พูดคุยกับเขาในห้องตำราก็ทำให้รับรู้ว่าเขาไม่ต้องการมีความขัดแย้งกับใครเขาเป็นบุคคลที่รักสันโดษและใฝ่หาความสงบสุข เจ้าสมควรสังเกตได้ว่าเขาไม่มีความทุกข์ร้อนเมื่อถูกกักบริเวณแต่เจ้ากลับเล่นงานบุตรสาวของเขา ดังนั้นเขา เฉินเซี่ยงกล่าวไม่ทันจบประโยคเหอฟงหยวนก็แค่นเสียงแทรกข้าไม่เชื่อว่าโจเจิ้งหยางจะกล้าทำสงครามกับท่านพ่อ ถ้าเช่นนั้นพวกเรามาพิสูจน์กันหลังจากเสร็จเรื่องของที่นี่ข้าจะพาเจ้ากลับไปที่อาณาจักรเทียนอ้าวเมื่อถึงเวลานั้นพ่อของเจ้าอาจตกตายแล้วก็เป็นได้เฉินเซี่ยงกล่าวแม้ผิวเผินโจเจิ้งหยางจะดูเหมือนไร้อารมณ์และไม่แยแสต่อสิ่งใดแต่หากเกิดโทสะขึ้นมาชายคนนี้จะสามารถอาละวาดได้อย่างบ้าคลั่ง ครั้งที่พูดคุยกับโจเจิ้งหยางเฉินเซี่ยงสัมผัสได้ว่าโจเจิ้งหยางเป็นบุคคลที่ใฝ่หาความสงบสุขจึงพยายามมองข้ามปัญหาและเพิกเฉยต่อความวุ่นวายมาโดยตลอดแต่หากมีสิ่งใดกระทบกระเทือนจิตใจโจเจิ้งหยางจะไม่ยอมเพิกเฉยอย่างแน่นอน ยามนี้เหอฟงหยวนเงียบงันลงนางตระหนักได้ว่าตนเองยังไม่รู้จักนิสัยของโจเจิ้งหยางดีพอแม้จะเป็นชายาของโจเจิ้งหยางก็ตามที หากเจ้าไม่จับตัวจื่อฮวากับจื่อยี่บางทีเจ้าอาจไม่พบเจอกับปัญหาที่เผชิญอยู่อีกทั้งเจ้าก็อาจได้ปกครองอาณาจักรเทียนอ้าวโดยสมบูรณ์เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเป็นเจ้าแกว่งเท้าหาเซียนเสียเอง ข้ารู้สึกว่าโจเจิ้งหยางมีความคิดจะสละบัลลังก์ด้วยตนเองอยู่ก่อนแล้วเพราะเขาต้องการใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ เหอฟงหยวนแค่นเสียงฉุนเฉียวครั้นจึงเดินไปนั่งหลบมุมและเบือนหน้าหนี เฉินเซี่ยงยังคุยกับนางไม่จบเขากล่าวถามว่าเจ้าแน่ใจนะว่าต้องการกลับไปที่นั่นจริงๆอันที่จริงมันไม่มีประโยชน์ที่เจ้าจะกลับไปเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังดีกว่าเสี่ยงอันตรายไปกับเจ้าในทุกหนแห่งเหอฟงหยวนกล่าวขึ้นหลายวันมานี้ทำให้นางรับรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นบุคคลที่ชอบพัวพันกับปัญหาเป็นพิเศษ สำหรับข้าการเสี่ยงอันตรายคือความท้าทายที่น่าตื่นเต้นแน่นอนว่ามันดีกว่าการกดขี่บุคคลที่อ่อนแอว่าอย่างที่เจ้าโปรดปรานเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มรอให้ข้าหายจากอาการบาดเจ็บเสียก่อนรับรองข้าว่าจะเอาคืนพวกมันอย่างสาสม เจ้าไม่กลัวว่าวิหารมังกรจักรพรรดิจะตามแก้แค้นบ้างหรือไร เหอฟงหยวนกล่าวถามนางไม่นึกเลยว่าเฉินเซี่ยงยังคิดจะต่อสู้กับเทพมังกรจักรพรรดิอีกครั้ง เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะถึงอย่างไรข้าก็ตกเป็นเป้าหมายของพวกมันอยู่แล้วเฉินเซี่ยงยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้านอย่าลืมว่าข้าฉกอาชามังกรของมันมา เจ้าคิดว่าพวกมันจะปล่อยข้าไปง่ายๆหรืออย่างไร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ